สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ LANNA ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสั้นที่อยากให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ LANNA ก็จะฝึกอ่านภาษาไทยอีกครั้งเลยนะคะ ชื่อของเรื่องของวันนี้ก็คือกาแฟที่รสชาติเปลี่ยนไป ว้าว ทำไมคะ หรือว่า The Coffee That Tasted Different แนวคิดของเรื่องนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมส่งผลต่อความรู้สึก ก็จริงนะคะ ใช่ไหมคะ เรื่องย่อก็คือ พี่ป้อง หรือเปล่า พี่ป้อง <laughs> พี่ป้อง ชายหนุ่มที่ดื่มกาแฟร้านเดิมทุกเช้า แต่จู่ๆ จู่ๆ เขาก็รู้สึกว่ากาแฟรสชาติแย่ลง เขาไปบ่นกับเจ้าของร้าน แต่เจ้าของร้านไม่ได้เปลี่ยนสูตรเลย สูตรเลย วันหนึ่งพี่ป้องลองดื่มกาแฟแก้วเดิมในขณะที่เขานั่งมองสวนดอกไม้ แทนที่จะรีบทำงาน กาแฟแก้วนั้นกลับรสชาติดีกว่าเดิม ว้าว ก็คือเพราะว่าเขารู้สึกผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะ อย่างน่าประหลาด เขาจึงรู้ว่ารสชาติของกาแฟไม่ได้เปลี่ยน แต่สภาพจิตใจและสภาพแวดล้อมของเขาต่างหากที่เปลี่ยนไป ใช่เลย บางทีเราก็ต้องแบบว่ารู้สึกดีก่อน แล้วก็ค่อยกินข้าวรับประทานข้าวหรือว่าดื่มกาแฟอะไรแบบนี้นะคะ ใช่ ข้อคิดก็คือความสุขและความพึงพอใจมักไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราบริโภค แต่ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจและสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ ก็จริงใช่ไหมคะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ดูนะคะ ถ้ามีใครดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าดูนะคะ แล้วก็อย่าลืม ก็ถ้าคุณอยากคอมเมนต์ด้านล่างก็จะดีนะคะ เพราะว่าอยากจะอ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ